หากเอ่ยชื่อคงไม่มีใครไม่รู้จัก แพรวพราว แสงทอง นักร้องหมอลำซิ่งสาวเสียงหวาน สานต่อความเอนเตอร์เทนบนเวทีผู้ดูแลคณะหมอลำแพรวพราว แสงทอง ฝ่าฝันปัญหามานักต่อนักกว่าจะประสบความสำเร็จกับวงหมอลำอย่างที่เป็นในทุกวันนี้ โดยแพรวพราว แสงทองเธอเป็นผู้ก่อตั้งและดูแลคณะหมอลำแพรวพราว แสงทอง ก่อนจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเป็นศิลปินในค่ายซึ่งเป็นเวลากว่า ห้า ปีถึงจะได้เข้ามาร่วมงานกัน มีผลงานเพลงดังอย่างปล่อยน้ำใส่นาน้องและผัวไผเป็นต้น และล่าสุด แพรวพราว แสงทองหมอลำซิ่งสาวชื่อดังนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์รถแม่บ้าน น้ำตาไหลโดยเธอนั้นได้ออกรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้แม่บ้าน ก่อนกล่าวว่าให้ขับรถไว้ซื้อของ เอาไว้ใช้ส่วนตัวก่อนที่แม่บ้านจะโผสวมกอดด้วยความปลื้มปริ่มใจ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในน้ำใจอย่างมากมาย